เราจะผลิตภัณฑ์สินค้าที่มีคุณภาพให้กับสู่สังคมครับ ครับ สวัสดีครับ ผมนายบุญเลิศ หาญเอียด ซึ่งเป็นกรรมการบริษัทอัตถบิวตี้แคร์นะครับ ซึ่งทุนจดทะเบียนเราเริ่มต้นตั้งแต่ 1 ล้านบาท แต่ตอนนี้เราปรับเป็น 3 ล้านบาทแล้วนะครับ ซึ่งจดทะเบียนเมื่อตั้งแต่วันที่ 30 ธันวาคม ปีพ.ศ. 2547 ครับ ณ ปัจจุบันก็เข้าปีที่ 16 แล้วครับ จริงๆ แล้วบริษัทอัตถบิวตี้แคร์เองเนี่ย เรารับทำสินค้าที่เป็น OEM นะครับ ซึ่งจะมีลูกค้าหลากหลายที่เข้ามาให้เราพัฒนาสินค้า และก็เราจะพัฒนาสินค้าที่ออกไปเนี่ยมีหลากหลายนะครับ ซึ่งตั้งแต่แม้กระทั่งของโรงแรมแบรนด์บางส่วนในส่วนของภาครัฐการเราก็มีการพัฒนาเป็นสินค้าครับ ส่วนก่อนที่จะมาเป็น Marketing Digital เองเนี่ยทางผมเองก็จะมีการทำการตลาดเป็นออฟไลน์นะครับแล้วก็ออนไลน์บางส่วน ตอนที่เรา survey ตลาด การทำ marketing ก็ค่อนข้างยากอยู่ ครั้งแรกที่เราทำสินค้าตัวของ BLC เอง เราก็เริ่มตั้งแต่ OTOP นะครับในส่วนของ BLC แล้วก็พัฒนามาต่อเนื่องมาเป็น SME ตอนนี้เราผลักดันตัวเราเองมาเป็นสตาร์ทอัพนะครับซึ่งเข้ามาโครงการของ Marketing Digital Marketing เองนะครับหลังจากนั้นที่เราได้ประยุกต์ตั้งแต่ที่เป็นระบบออฟไลน์ออนไลน์ของ Shopee Lazada เราได้เรียนรู้มาอย่างต่อเนื่อง และมาเข้าโครงการของสสว ร่วมกับม.ธัญบุรีในการเรียนคอร์สของการสื่อออนไลน์ ซึ่งตรงนี้ถือว่าโครงการนี้ดีมากนะครับที่ช่วย SME อย่างเพิ่งเริ่มต้นการเรียนรู้ทางออนไลน์เองเป็นพื้นฐานในการแข่งขันในโลกณปัจจุบันนะครับ เป้าหมายของ BLC เองที่จะพัฒนาสินค้ายาสีฟันที่เป็น Natural เรามีโครงการเป้าหมายว่าปี 65 ไปเนเธอร์แลนด์นะครับ ตรงนี้เราจะได้มาตรฐานทาง เกษตรอินทรีย์ไทย ซึ่งจะเป็นข้อมูลที่ทางโลกตอนนี้ทั่วโลกเขายอมรับ เพราะว่า ในโครงการ ACC เองเนี่ยถือว่าสินค้าที่ผ่านมาตรฐานตรงนี้มันเป็นคล้ายๆบล็อกเชนก็คือสามารถเอาแค่เอามือถือเราเนี่ยมา อ่าน QR code ที่ข้างสินค้าที่เราเป็น QR code อยู่สามารถย้อนกลับไปถึงว่าผลิตภัณฑ์ที่ไหนตัวนี้ปลูกที่ไหนผลิตภัณฑ์มะพร้าวตัวเนี้ย ที่ไหนเป็นคนปลูกนะครับและได้มาตรฐานอะไรบ้าง และมีการขายออนไลน์ไปที่ประเทศไหนบ้าง อันนี้คือข้อดีของการทำ digital marketing ณปัจจุบันนะครับ ผมจะมีออกไป2ส่วนนะครับ ส่วนแรกที่เราเพิ่งเริ่มทำแบบออนไลน์กับออฟไลน์โดยทั่วไป ถ้าคิดเป็นปริมาณเปอร์เซ็นต์เองเนี่ยก็อยู่ประมาณ 50-50 นะครับ ส่วนหลังจากที่เรามาได้เรียนรู้เรื่องของ Marketing Digital Marketing เองจากหน่วยงานของสสวร่วมกับม.ธัญบุรีเองนะ ผลตอบกลับมาดีมาก อย่างน้อยเราเฉลี่ยอยู่ประมาณ 70-30 ก่อนที่จะมาเป็นอย่างนี้นะฮะเห็นว่าณปัจจุบันเองเนี่ย การสื่อสารการขายของออนไลน์ ซึ่งจะเป็นที่นิยมมากอย่างเช่นเราเจอโควิดนะครับ เราทำออกสู่ตลาดไม่ได้ แต่เราใช้สื่อออนไลน์ที่เราทำเรียนมาประยุกต์ที่เราทำ product ขึ้นมา สามารถที่ตีโจทย์ตรงนี้แตกได้ อย่างเช่นในช่วงวิกฤตเราก็มีโอกาสในส่วนที่เราทำ marketing ได้ครับ จริงๆแล้วโครงการที่เราได้ร่วมโครงการนี้ถือว่าดีนะครับ อย่างน้อยเราได้ใช้ connection ในส่วนที่เราไม่มีนะฮะแล้วก็ได้รู้จักกับในทีมงานที่เราเป็นสตาร์ทอัพทั้ง 10เนี่ยที่เราได้ร่วมโครงการเข้ามาเนี่ย สามารถเชื่อมต่อ อย่างเช่นในส่วนของเราเองจะเน้นทางด้านแปล วัตถุดิบให้เป็นผลิตภัณฑ์ แต่ในส่วนของทีมงานอื่นเนี่ยเขาจะไม่มีในส่วนของแปลสินค้าเป็นสำเร็จรูปนะครับ ครับในนาม ผู้ประกอบการเองนะครับ แล้วก็ได้ร่วมโครงการของสสวกับมทรเอง ผมขอขอบคุณแทนเพื่อนๆนะครับ ว่าโครงการของสสวและมธัญบุรีเองเนี่ยอยากให้มีโครงการอย่างนี้ต่อไปเรื่อยๆครับเพื่อช่วยผลักดันผู้ประกอบการที่มีโอกาสเข้ามาค้าขายได้ต่อไปครับ และยั่งยืนครับ ขอบคุณมากครับ